ตอนนี้เราอยู่ที่วัดดอนใหญ่กันนะคะ วัดดอนใหญ่อยู่ที่ลำลูกกานะคะ จังหวัดปทุมธานีคลอง 8ลำลูกกา ใกล้บ้านเราเลยนะ เราอยู่คลอง 7แต่ว่าก็ไม่ค่อยได้มาหรอก แต่ก็มาแหละ ครั้งนี้น่าประมาณครั้งที่ 4ได้ค่ะ เพราะคนเริ่มเยอะแล้วก็เริ่มไม่ค่อยได้มาแล้ว คนเยอะเกิน แต่ก็ไม่ได้เคยถ่ายคลิปที่วัดนี้สักที <laughs> ตอนนี้เด็กน้อยให้อาหารเต่าอยู่ค่ะ เต่าเยอะมาก เมื่อก่อนมาไม่มีเต่า ตอนนี้มีเต่าแล้ว นี่เดินมาจากที่จอดรถนะคะ ตรงโรงเรียนแล้วก็มีร้านขายของด้วย ตรงนี้มีลานปลาคาร์ฟ ลานปลาคาร์ฟ เดินขึ้นไปได้นะ ปลาคาร์ฟตัวใหญ่ เดินขึ้นไปดูปลาคาร์ฟแบบสวยๆ พื้นเป็นกระจก ขึ้นมาให้อาหารปลาคาร์ฟด้านบนนะคะ เยอะมาก ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระกันนะคะ ด้านในนะคะ ไปไหว้พระประธานก่อน แล้วก็ค่อยไปไหว้ท้าวเวสค่ะ ตรงนี้เป็นบรรยากาศที่ศาลาด้านล่างนะคะ ที่เขามาถวายสังฆทานกันอยู่ด้านนี้
ประมาณนี้นะกี่โมงครับ 15:45 ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปถึง 4:30 แล้วกันนะ เอาเวลาพิเศษสักนิดหนึ่งเพราะว่า
เขาก็ทำใหม่เยอะอยู่นะ
เดี๋ยวจะ
จากที่มาครั้งก่อนๆนะ
เร่งไปสัมปสิ่งด้วย
ตรงนี้ก็จะเป็น ลานของพ่อปู่ท้าวเวสนะคะพ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณนะที่คนเขามาจุดธูปจุดเทียนแล้วมาขอพรพ่อปู่ท้าวเวสด้านนี้นะคะ
มาวัดนี้แล้วดูไปอย่างเดียว มาวัดนี้เริ่มเพลงอย่างเดียวมาวัดดอนใหญ่นี่เห็นแล้วฟังอย่างเดียว ไม่ต้องกลัว
วันนี้คนน้อยค่ะโชคดี
นะวันนี้ก็เนืองแน่นนะเนืองแน่นตั้งแต่เช้าเลยนะ
<laughs> ธูปเพียบเลยค่ะ
แล้วก็ พี่น้องที่รับวัตถุมงคลไปก็ถือว่า
ดีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระด้านบนกันค่ะ
พอสมควรนะ
นี่ค่ะ
ที่บอกว่าให้เมีย
นี่หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่อยู่ด้านหน้านะคะ อันนี้คือท่านน่าจะสร้างใหม่หรือเปล่าจำไม่ได้แล้วว่าไม่รู้ไป
ร้านค้า
<laughs> นี่นะคะ ทางขึ้น โบสถ์เงินที่นี่โบสถ์เงินสวยมากเลย ด้านในก็จะมีพระพุทธรูปสีขาวนะคะเป็นพระประธานที่นี่ เคยมาแล้วจริงๆแต่ว่าพอคนเยอะมากๆก็คือแบบ เลยไม่ค่อยได้มา <laughs> นี่นะคะด้านในเป็นพระพุทธรูปสีขาวองค์ใหญ่ สวยงามมากค่ะ ตั้งเลยค่ะหยอดตู้เราจะไป ปิดแผ่นทองลูกนิมิตกัน วัดนี้ยังมีลูกนิมิตอยู่นะคะยังไม่ได้ฝัง
อืม
เอาแผ่นทอง
เรียบร้อย ปิดทองใช่ไหม
หยอด100ไปเลยค่ะทุกคน ค่ะเริ่มเดินปิดแผ่นทองรอบโบสถ์กันก็จะแดดๆนิดนึง <laughs> ช่วงนี้ เวลาบ่าย 3 อ้าว <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ เอาปิดแผ่นลูกใหม่ ปิวก็ติดลูกใหม่ ด้านหลังพระอุโบสถนะคะ สวยงามมาก โบสถ์เงิน โบสถ์เงิน วิ้งวิ้งสู้แดดมากค่ะ เดินเตาค่ะ <chuckles> 4 โมงเย็นนะเนี่ยทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงเย็นนะคะ แต่แดดดีมากค่ะ พระอุโบสถสีเงินนี่แบบสู้แดดมากค่ะ สวยเลยแหละ ถ่ายรูปไหมคะ ตรงนี้ โอเคค่ะ ตรงนี้ค่อยเย็นหน่อย <chuckles> มุมบังแดด อาหารปลาคาร์ฟอีกแล้วเหรอคะ <chuckles> ไปดูตรงที่เขาสร้างใหม่ตรงมุมไหนไม่แน่ใจต้องไปดูก่อน ต้องเดินลงไปข้างล่าง หรือว่าเขาเอาของอื่นๆมารวมกันเหรอ นะคะเดี๋ยวลงไปด้านล่างต่อเลย วัดก็บรรยากาศดีพื้นที่กว้างขวางรถเยอะมากเพราะว่า เขามาขอพร ท่านปู่ท้าวเวสกันค่ะ นี่เขามีบริการ รถ ด้วยนะคะ รถรับส่งนะ อันนี้น่าจะฟรีหรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะฟรีอะค่ะ อ๋อเหรอ ไปพญานาคใช่ไหม ไปลานพญานาคค่ะทุกคนไปไหม นี่เราจะนั่งรถ รับส่งนะคะ ไปลานพญานาคกันนะคะ ไปยังคะ
เขาใส่หมวกไง
<laughs> ไปลานพญานาคค่ะ จริงๆน่าจะเป็นจุดใหม่ที่เขาเพิ่งจะสร้างนะคะเพราะว่าเมื่อก่อนนี้ก็ไม่มี มีลูกศิษย์ลูกหาหลั่งไหลกันมาเยอะค่ะก็เลยน่าจะสร้างเพิ่ม นี่บรรยากาศโดยรอบของวัด อ๋ออยู่ตรงนี้ อยู่ตรงข้ามวัดค่ะทุกคน อ๋อมีสร้างอีกหลายอย่าง มาทัวร์เลยนะคะจุดแรกนะคะให้ลงที่ศาลพ่อปู่ศรีสุทโธแม่ย่าปทุมมานะคะแล้วก็มาไหว้ เพิ่งจะทำเลยค่ะ
แม่เอาไหว้ไหม
ไหว้ค่ะ นี่ค่ะเขากำลังจะสร้างเชื่อมไปด้านในเลยนะคะตรงนี้ เป็นพญานาคองค์ใหญ่ กำลังก่อสร้าง เสร็จแล้วคงจะสวยมากเลยค่ะทุกคน ด้านนี้จะเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์ค่ะ น้องถอดรองเท้าก่อนนะลูก ถอดรองเท้าก่อนค่ะขึ้นไปไหว้พระปู่ศรีสุทโธไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะ <laughs> ต้องถอดค่ะเด็กน้อยต้องถอดนะคะ
ทำอะไรบ้าง
จะทำทางเดินยาวมาเลยค่ะ แล้วทำคล้ายๆกับวัดที่เราไปหรือเปล่าวัดมณีวงศ์ วัดมณีวงศ์ที่เป็น ถ้ำพญานาค โอ้ถ้าเสร็จแล้วน่าจะสวยเลยค่ะ ตรงนี้คือลานธรรมพญานาคนะคะ
เป็นผ้าสีประจำวันเกิดนะคะ มารับผ้ากันก่อนค่ะ แล้วแต่ทำบุญนะคะ
เดินตามกันไปเลยค่ะ พญานาคสร้างสวยอยู่นะคะเนี่ย ถ้าเสร็จแล้วก็คงจะสวยมากเลยอะค่ะ ลานธรรมพญานาค
ค่ะปลูกเสร็จแล้วเดินทะลุออกไปเลยนะคะ ข้างบนจะเป็นยันนะคะ เราจะได้รอดนะคะ หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะคะ
รอดหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะคะ ด้านบนเป็นพระปรางเปิดโลกนะคะ
นะคะ
ค่ะ ผูกเลยค่ะ
ต้องผูกต่อกันค่ะ
อ๋อ ให้ผูกต่อกันด้วยใช่ไหมคะ มาด้วยกัน
ไม่งั้นมันทำไม่ได้ค่ะ
โอเคค่ะ ด้านบนเป็นยันนะคะนี่
ไหนของยายผูกเลย ยายผูกเลยเนาะ ลงสาธุสาธุแป๊บนึง ยาย เป็นยันค่ะเดินทะลุเลยค่ะ
เดินทะลุไปเลยนะคะ ด้านบนเป็นยัน
พ่อหนูไหนพ่อใหญ่ของหนูอ่ะ
นี่ค่ะพ่อผูกสีเขียวนะคะ เห็นไหมคะนี่ค่ะ
สาธุสาธุสาธุ
สีเหลืองของพ่อ
สีฟ้านี่ค่ะ
อันนี้ด้านหลังที่ทะลุมาแล้วนะคะ อุ้ยทุกคนขนลุกด้านบน เห็นก้อนเมฆไหม เหมือนไหม เหมือนเกล็ดพญานาคไหม ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าอะนะคะ แต่ว่าก็คิดไปเองนะ โอเค เดี๋ยวต้องไปบอก ที่บ้านดู ทุกคนดูบนก้อนเมฆสิ ฝั่งนี้ เหมือนไหม
โอ้
เหมือนไหม คิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเหมือนน่ะ
ดูข้างบน
สายตาพ่อบอกว่า
ใช่ไหม คิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้แต่เหมือนว่าเหมือนมากอ่ะ
เดินข้างบนฟ้าแม่
พ่อเกอะไร
เกล็ดพญานาคมีเกล็ดพญานาคไหมเนี่ย
<laughs> ขนลุกเลย
ทำไมว่าพี่พอไปดูตอนที่พี่แขก
เหมือนไหม ก็เธอดูชม
โอ
โอ้เกต
้ สวยมากองค์พญานาคที่
เกล็ดพญานาคไหมเห็นไหมเกล็ดเล็ก
ท่านปั้นแล้วสวยงามมากค่ะ แต่ละองค์แต่ละองค์
พ่อก็
ใช่สวยเลย
ถามว่าเกล็ดตรงนี้เป็นเกล็ดพญานาค
เหมือนไหมเหมือนไหม
เหมือน
<laughs> ไม่รู้แม่คิดไปเองหรือเปล่าค่ะ แต่ว่าก็คิดไปเองว่าเหมือนนะคะ ไปค่ะ สวยงามมาก
เราเข้าแคว้นเราแหละ
โอ้โห
ยายกับของมาเล่น
รู้จะรู้ว่าจะ
สวยมากค่ะทุกคน
ก็ตาม
ถ้าทำเสร็จแล้วน่าจะสวยมาก
ร้อนไอ้ตัวเนี้ยผ้าร้อนนี่ร้อน
เป็นบ่อน้ำหรือเปล่าคะ อ๋อไม่ใช่ อ๋อ ตรงนี้มีพระพุทธบาทจำลองค่ะ ตรงนี้ ด้านนี้นะคะ พญานาคองค์นี้นะคะ พี่ผมจะไปด้านนี้กัน มาถ่ายรูปด้านนี้กัน โอ้ วันนี้พระอาทิตย์สวยมาก พระอาทิตย์แดดแรงมากค่ะ ถ้าเสร็จแล้วคงจะสวยงามมากค่ะทุกคน นี่ขนาดยังไม่เสร็จยังดูขนลุกขนาดนี้ ถ้าเสร็จแล้วก็ น่าจะอลังการมาก โห พญานาคสององค์ด้านหน้านี่ไม่แน่ใจว่า ท่านปั้นในรูปแบบใดนะคะ ต้องไปศึกษาก่อนเนาะ เพราะว่าไม่เหมือน องค์ไหนๆเลย สวยงามมากค่ะทุกคน อยากให้ทุกคนมาดูกันนะคะ ที่วัดดอนใหญ่นะคะ ลำลูกกาคลอง 8นะคะ มาร่วมทำบุญสร้างพญานาค ด้วยกันนะคะทุกคน ทางด้านนี้เราขับรถมาเองก็ได้นะคะ ไม่ต้องนั่งรถ ของที่วัดก็ได้นะ ขากลับเราก็ค่อยแวะมาก็ได้ค่ะ เขาจะได้ไม่ต้องรอเรา <chuckles> สวยสวยจริงสวยจริง ๆ ค่ะ ต้องมานะคะทุกคนต้องมาให้ได้ค่ะ กลับมาที่วัดแล้วนะคะ นั่งรถกลับมาที่วัดแล้ว วันนี้เราจะมาไหว้พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณกันนะคะ แนะนำให้มาช่วงเย็นนะทุกคน เพราะว่าอากาศร้อนเลย แดดร้อนมากค่ะ ปู่ท้าวเวส
แต่เป็นลูกพ่อแม่ แม่ พ่อจะเป็นแม่
อันนี้เรา ไหว้พระปู่ท้าวเวสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รอเด็กน้อยซื้อ ปลาหมึกย่าง <chuckles> แล้วเราก็ได้ทำการกลับบ้านกัน เดี๋ยวคราวหน้ามาใหม่ตรง ลานธรรมพญานาคเนี่ยสวยมาก ต้องมาอีกแน่นอนค่ะ
ขอกินปลาหมึก
อันนี้ด้านข้างนะคะทางเข้าวัด
น้ำชา อย่า เขาทำไม่ได้
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน แล้วมาอัปเดตวัดดอนใหญ่ใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ